พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
อันตรายไหมถังขาย อันตรายสีแดง สีเขียวอยู่ไหนขยะเปียกอยู่ไหนครับ อันตรายไหม มาใช้งานได้ขยะทั่วไปไหนครับ
ไปขอบคุณครับ อ่าพี่เมอร์ไปแยก
ไปทำอะไรมาลูก ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาเมื่อกี้เขาเรียกทำอะไร แยกขยะ
ไปทำอะไรมาครับ
นี่ได้อะไรมามั่งเนี่ย
เราขยะไหนดูสิขนมอะไรลูก อ๋อได้คุกกี้กับ กับไอ้กับนมมา โอเคโอเค
โอเคแล้วไปเต็นท์ต่อไปกัน
ไปไปไป
ตั้งแต่ซุ้มกิจกรรม ทั้งของหน่วยงานภาค ภายในเทศบาลและส่วนราชการ
สวนมีไหมคนสวน
รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนที่เข้าร่วมกิจกรรม การมอบของรางวัลให้กับเด็กที่แสดงความสามารถและเข้าร่วมกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเดเรอร์อยู่นี่ลูก
กาแฟ ได้อะไรมาพี่เมิร์ก
ได้เลยครับ
ได้อะไรครับ
ได้มาม่า
ได้อะไรลูก
เดี๋ยวเราไปเล่นต่อเนาะ เล่นอีกไหม เล่นกินเต็นท์อื่นเนาะ
ไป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 
อาโชว์เพื่อนๆนี้ได้อะไรอ่ะ
ได้อะไร
<laughs>
มาโอ้ต้องบอกว่าไอ้นี่เยอะมากเลยนะ
อุ้ย ใช่ เหลืออย่างละช่องละช่องอ่ะ
ใช่ใช่เหลืออย่างกับช่องอีกนิดเดียวถ้าเกิดเมื่อกี้มันเป็นอาหารก็จบไปเลยพี่เมิร์กนะ โอ้เสียดายนะพี่เมิร์กเสียดายนะครับมาพูดกันเลย
คนคนที่อยู่ข้างเราอะมาประมาณเจ็ดรอบแล้วอะ
อ่า เหรอ อ่าเสียดายไหมเสียดายไหม
ไม่เสียดาย ต้องเสียดายหรอกไปหาเต็นท์อื่นไป
ไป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 
คุณมากครับกำลังสนุกเลยกำลังสนุกเลยโอ้โหโอ้มีการถีบตักแล้ว จะหมดแรงแล้วจะหมดแรงแล้วเอาไปอีกอ่าเฮ้ย ตบมือให้อีกตบมือให้อีกก่อนจะหมดแรงไปก่อน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเสียงปรบมือเป็นกำลังใจโอ้ย
ขึ้นมาไหมลูก
ต่อนะครับต่อไปโอ้
ขึ้นมาไปขึ้นมา มาแล้วมา ระวังระวังโอ้ยระวัง มาไปพี่เมิร์กไปเร็วไปหาแม่เร็ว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  โอ้ไปได้อะไรมาครับเนี่ย ได้อะไรมาลูก หมวกอะไร โอ้ดูหมวก อ๋อนอ
อ่า
ไหนได้แล้วได้ขนมไหม โอ้ได้ขนมด้วยนะ เจ๊เจ๊ไปต่อไป ที่บ้านชอบดูไม่ใช่เหรอดับเพลิงอ่ะ
เออที่บ้านเนี่ยชอบ
รถดับเพลิงนี่ดูจังเลย อะ
เนี่ยเนี่ยโอ้ของจริงเลย
เนี่ยดับเพลิงของจริงเลยนะ
นักดับเพลิงอ่ะ
นี่พี่เมิร์ก เออดับเพลิงของจริงเลยนะ
เนี่ยเนี่ยชุดก็มีเห็นไหม
ใส่ชุดไหมชุดดับเพลิงไหม แต่เป็นที่หามาแดงก็ใส่ ได้อะไรมา
ได้ขนมอีกแล้วครับกินไหมกินไหม
นมอีกแล้ว
ไปแล้วไปดูอันต่อไปอีกไหม
ไปดูไปดูไป จับงูกัน ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นู่นนู่นครับไปนู่นแล้ว นู่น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 ไปนู่นแล้ว นู่นพี่ไปนู่นแล้วพี่นู่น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  นู่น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  นี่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  นู่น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 นี่ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ข้างหน้าพี่เลยแหละข้างหน้าพี่เลยแหละ โอ้โห เรียบร้อยครับเขาได้งูแล้ว โอ้โห
มาจับจับ
นะ
เอาไปเมื่อจับหลบ
ว่างเปล่าโอเคว่างเปล่า
เอาอันเดียวครับเอา
แล้วอันเดียวนะคะลูกอันเดียวเด้ออ่าอันเดียวลุ้นนะลูกลุ้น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 
เอาใหม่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 เอาเอาใหม่เอาใหม่
เอามามา
เอา
รีบไปลูก
เอาใหม่จับใหม่จับใหม่
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ
อันเดียวครับ
อันเดียวลูกอันเดียวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นอะไรลางๆไหมเห็นไหม
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าปลอบใจนะครับรางวัลปลอบใจนะลูกนะ
เอามาไปไปไป
ไปทางโน้นลูกไปทางโน้น
อ่า มาร่วม กิจกรรมกับทางศูนย์อพลเรานะครับอ่าได้ได้ของรางวัลแน่นอนนะฮะแต่ของรางวัลชิ้นใหญ่
ครับตอนนี้เราก็
กลับมาถึงบ้านแล
กลับมาใช้่โอ้เป็นไงบ้างพี่เมิร์กสนุกไหมลูก
ว
โอ้โหดูหน้าตา
สนุกไหมครับ
สนุกเลย
ไม่ ร้อนพี่บอกร้อน
นี่ครับอันนี้ดูดูนี่ครับดูหน้าคนไม่สนุกนะนี่คนไม่สนุกนะครับ
นี่ แต่ได้
และเดี๋ยวเราดูของนี่นี่ดูครับ
โอ
ดู <laughs> ดูครับโอ้โหนี่คือหน้า
้ คนไม่สนุก
ไม่สนุกตรงไหนครับเนี่ยดูโอ้โหเราได้นี่คือวันเด็กนะครับเป็นวันเด็กแรกต้องบอกว่า
มีหมอเนี่ย
เออ
วันเด็กครั้งแรกที่พี่เมิร์กไปเที่ยวต้องพูดแบบนี้ไปงานไปงานที่เขาจัดวันเด็กเพราะปกติพี่เมิร์กจะอยู่แต่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหน
เออ เออ ใช่ ใช่พี่เมิร์กครับพี่เมิร์กบอกทีว่าเราได้ ของอะไรมามั่งลูกอ่ะอย่างแรกเลยบนหัวพี่เมิร์กคืออะไร
หมด
หมวกแล้วก็อะไรอ่ะอันนี้อะไร
หมู
หมู
หมู หมูและอะไรอีกลูก
อ่า
ขนม
ขนมไหน นี่ไหนไหนเอามาดูดิ โอ้โหขนมเต็มเลยนะ นี่
ไม่จะเลย
โอ้โห
อ่าแล้วมาอะไรอีกดีมี
แล้วของเล่นอะไรอีกของเล่นอะไรอีก
นี่ของเล่นอะไรโชว์โชว์โชว์
ของเล่นอะไร
ไม่
เพื่อนเพื่อนดู
ฮะของเล่นอะไรอีกลูก
ของเล่นอะ
โอ
โอ้รถ
้แล้วก็อะไรครับสุดท้ายก็เป็น
นี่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 อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
กระเป๋า
โอ้โห
<laughs> แล้วก็มีพวกของกินอีกเนาะที่พี่เมิร์กจัดการไปแล้ว
โอ้โห ใช่ของคือต้องบอกว่าของกินเยอะเลยเนอะพี่เมย์เนอะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับต้องบอกว่าของกินนี่เพียบแล้วในงานนะครับฟรีทุกอย่างนะ
<laughs> เยอะมาก ใช่ครับ ใช
ไม่มีเสียตัง่ค์เลย
แม่เป็นแม่เป็นรถตอนนี้เป็นรถตบเป็นแม่เป็นรถตอนนี้
แล้วเหรอ
ถือว่าคุ้มนี่ขนาดยังไม่ได้ต่อทุกเต็นท์เนาะป๊าป๊าเนาะ
ใช่
พี่เมิร์กก็ได้มา
เราเราไปแค่บางส่วนนะครับคนเนี่ยต้องบอกว่าเยอะไหมเยอะนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ ก็ไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่แบบไม่ไม่ได้แออัดขนาดนั้น
เออใช่ ใช่ไม่ได้แออัดเลยครับคือว่าเดินได้อะเดินชิวๆได้ครับต่อแถวรับคือว่าในในงานเนี่ยเขาก็มี เนอะมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีเต็นท์นะให้เราให้เราเข้าไปร่วมงาน
ใช่ ใช่ มีกิจกรรมให้น้องๆเล่น
อืมโอ้โห
นี่ได้อะไรมาฝากน้องเมย์กัน
นี่เอาหมูฝากไหม
ตาล
เออเอาหมูฝากโอ้
เอาโอ้หมู ว้าอ่ะแกะเลยเอาแกะแกะแกะ
แต่นี่ตอนเย็น
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะหมูก่อนเลยมา
แกะหมูก่อนนะแกะหมูก่อนดิ
แกะหมูก่อนแกะหมูก่อน
แกะหมูให้หมูก่อนดิ
เออแกะหมูให้หมูอ่ะพี่เมื่อแกะลูก
เอ
อ่าโอ
อ
โอ้โห
้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
หมูน้อย
มาแล้วครับโอ้โหหมูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูน้อยเอาหมูน้อยให้น้องนี่
เดี๋ยว
อ่า
เอาให้น้องไม่ใช่เหรอ
พิกเลต นั่นเองนะครับ
ไหน
เออโอ้โหเอาให้น้องลูกไปมาให้น้อง เอ
น้อย
อครับ
อ่าพี่เมิร์กของพี่เมิร์กได้อะไรของเล่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูหน้าน้องดิมันดีใจมากเลยไหนของเมื่ออะไรโอ้โห
นี่ นี่ มา
อ่าของเล่นนะครับเป็นรถรถรถ
เอ อ เออ
แกะได้ไหม
แกะได้ไหมลูกให้แม่แกะไหม
ไม่เป็นหน่อย
ได้
อืม
โอ้โหโยเลยเลย
โอ้โห
เดี๋ยวบอลยูเบอร์
ดูครับไหนไหนเอาพี่เมิร์กพี่เมิร์กโชว์เพื่อนๆหน่อยครับว่า
เฮ้ยตอนตอนนี้จะจับได้
พี่เมิร์กได้ของเล่นอะไรมาครับนะมันเด็กปีนี้
อ้าว ไม่
ได้รถอะไรมั่งมีรถอะไรมั่งไหนเอาทีละคันสิ
ไหนไหนลูก
บอกเพื่อนๆดิเพื่อนๆไม่รู้จัก
อันนี้รถอันนี้อันนี้รถรถ
จี๊บ
รถจี๊ป อันนี้รถทหารนี้อันนี้รถกระบะ
เอออันนี้โอเค
รถถัง
นี่ครับอ๋อได้มาสี่คันเลยครับ
โอ้
ต้องบอกว่ามันมันต้องเปรียบเทียบงี้ครับว่าสมัยเด็กๆนะ
ใช่
สมัยเด็กๆตอนตอนป่าป๋าเนี่ยตอนป่าป๋าเนี่ยจะได้เป็นไม้บรรทัดนะครับดินสอนะครับแล้วก็สมุดนะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับยางลบ
ใช่ ขนมของเล่น
เออขนมนี่ยังบอกเลยว่ายังไม่ค่อยเยอะนะ แต่พอเป็นรุ่นสมัยของพี่เมิร์กเนี่ยนะครับ
ตาตา
โอ้ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะ
<laughs>
เมื่อก่อนเนี่ยเรา
เอ้
มันจะไม่มีโรงทานด้วยนะ
ย
ใช่
อ่าเมื่อก่อนไม่มีโรงทานเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาโรงทานมาเลย
เดี๋ยวนี้แจกเนาะใช่แจกกันเต็มไปหมด
แจกเยอะมาก งานวันเด็กนี่คือไปเที่ยวนี่
อิ่มแน่นอน
อิ่ม อิ่มด้วยนะครับ
ไม่ต้องกลัวอด
ตำตำ
ได้ของเล่นด้วยนะครับ
ตำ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 
แล้วก็นะได้ของกินด้วยนะครับมีน้ำแจกอะไรแจกหมดเลยนะเดี๋ยวนี้
มาเรามาเป็นทหารรบกัน
โอ้สุดยอดเลย
แม่เป็นแม่เป็นตอนนี้
หน่อย อ่าเช็ค
อืม
ตืดตืด
ได้ไม่เป็นตอนนี้หรือเป็นตอนนี้
หน่วยลาดตระเวนมาแล้ว
โอเคครับวันนี้ก็ งานวันเด็กนะปีสองห้าหกเจ็ด นะครับโอ้โหสนุกมากนะเป็นปีแรกของพี่เมอร์กด้วยนะครับสนุกสนานไหมครับพี่เมอร์ก
ครับ
โอ้ได้ของเล่นมาเยอะเลยนะครับโอ้สนุกสนานเลยแถมมีของฝากน้องเมร์กด้วยนะครับโอเคครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กนะครับแล้วก็น้องเมร์กนะครับผมวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ อะไรครับ